เปรียบเทียบค่าเฉลี่ยเล่นกับอะไร มิวข้างล่างคือศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรเล่นกับอะไร row ในตระกูลเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยมีสถิติอยู่กี่ประเภทกี่ตัว เยอะมาก แต่ที่ต้องรู้จักคืออะไร T test กับอะไร F test ทำไม F เป็นตัวใหญ่ ชื่ออะไร ชื่ออะไรนะ Fisher เออวันนี้ยัง Fisher อยู่นะครับอ่าทีนี้ T กับ F มันใช้ต่างกันยังไง T ใช้ทำอะไร เปรียบเทียบไม่เกินกี่กลุ่มสองกลุ่ม F ล่ะกี่กลุ่มสองกลุ่มขึ้นไป T test มีกี่ตระกูลสามตระกูลกี่สูตร ตระกูลที่หนึ่งคืออะไร one sample t test มีกี่กลุ่มมีหนึ่งกลุ่มเทียบกับอะไร K หรือค่าคงที่ใช่ไหมตระกูลที่สองขวามือ dependent sample นึกถึงอะไร P post P post นะครับ ตรงกลางคือสองกลุ่มที่เป็นไง อิสระจากกันมีกี่สูตรย่อย pool กับ separate จะเป็น pool หรือ separate ขึ้นอยู่กับอะไร ความแปรปรวนของใครของประชากร แค่นั้นเอง ง่ายง่ายไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้พวกเราบอกว่าใช้สูตรใดนะครับ พร้อมนะครับ ผมอยากรู้ว่านวัตกรรมของผมเนี่ยมันทำให้นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์สูงขึ้นหรือไม่ ซ้ายขวาหรือกลาง เริ่มเลี้ยวคนละทางแล้วนะครับ <laughs> ฟังงี้นะ เอ๊ะนวัตกรรมของผมนี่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 เนี่ยมันจะให้เด็กนี่มีความคิดสร้างสรรค์สูงขึ้นหรือไม่ การที่จะบอกว่าสูงขึ้นหรือไม่ต้องวัดกี่ครั้งสองครั้งคืออะไรครับ ก่อนกับหลังพอก่อนหลังซ้ายขวาหรือกลาง ขวาคือสูตรอะไร dependent sample t-test โอเคไหมครับอ่าต่อไปเอ๊ะคนสารคามกับคนขอนแก่นเนี่ยรายได้เฉลี่ยต่อเดือนต่างกันไหม ซ้ายขวาหรือกลางทำไมกลาง อิสระต่อกัน เป็น pool หรือเป็น separate ตอบ pool หรือ separate ครับ ก่อนที่เราจะเปล่งวาจานะครับ ว่า pool หรือ separate เนี่ยเราจะประมวลความคิดอะไรบ้าง ถ้าไม่ได้ประมวลเดาชัดๆเลยนะครับ ว่าใช้อะไร pool หรือ separate ไม่รู้ครับ ทุกคนดูนะ เรารู้แค่ว่าเป็น independent sample t-test แต่จะเป็นสูตร pool หรือ separate ให้เราเจาะรอก่อน เจาะรอนะครับ แล้วไปเก็บข้อมูลค่ารายได้เฉลี่ยสารคามมาจากตัวอย่าง เก็บจากตัวอย่างของขอนแก่นมา แล้วทำการทดสอบความเท่ากันของความแปรปรวนก่อนว่ามันเท่าไม่เท่า ถ้ามันเท่าใช้ pool ถ้าไม่เท่าใช้ separate ใช่ไหมครับ ตอนนี้ยังไม่รู้จนกว่าจะเก็บข้อมูลมา โอเคไหม อยากรู้ว่าอายุเฉลี่ยของป .หก เนี่ยนะครับ สูงกว่า สิบเอ็ด ปีไหม เหลือสูตรเดียวครับไม่ต้องคิดอะไรครับเหลือสูตรเดียว
Sample one sample
ใช้อะไรครับ
one sample
one sample t test นั่นแหละนะครับ มีอยู่แค่นี้นะครับ โอเคไหมครับ ง่ายเนาะนะครับ มีคำถามไหมครับ
ก็ก็จะมี
Any question มีไหม
ได้เลยก็ได้
อ่าได้นะครับ นี่นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะ
ได้
ทำการฝึกใช้โปรแกรม ฝึกใช้โปรแกรมนะครับ